ส่วนช่วงนี้ได้เวลาของทุกชีวิตนะคะ พาไปลงพื้นที่กันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นครอบครัวหนึ่งที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะ อยู่กันแม่ลูก แม่ก็ป่วยลูกก็ป่วย คือทำงานไม่ได้ต้องรอรับเบี้ยเลี้ยง เบี้ยยังชีพเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเดือดร้อนขนาดไหนติดตามกับคุณปอย ภานุรัจน์ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะและนี่คือทุกชีวิตนะคะวันนี้พาคุณผู้ชมไปดูความรันทดของแม่ลูกคู่หนึ่งค่ะลูกพยายามที่จะสู้ชีวิตทุกอย่างนะคะเพื่อที่จะหาเลี้ยงปากท้องแล้วก็ดูแลแม่ผู้บังเกิดเกล้าแต่อุปสรรคสำคัญนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพและโรคภัยที่รุมเร้านั่นเองนะคะ ผู้สื่อข่าวของเราค่ะพาลงพื้นที่กันนะคะไปเยี่ยมกันค่ะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะคุณผู้ชมเอาแค่สภาพบ้านก่อนนี่เลยค่ะรันทดแรกเลยนะคะที่เห็นด้วยสายตาคุณผู้ชมคะสภาพบ้านเนี่ยต้องขึ้นไปข้างบนนะคะและอย่างที่เห็นก็คือสภาพประตูไม่มีแล้วค่ะใช้ผ้ามาบังเอานะคะเป็นอย่างนี้เลยนะคะผุพังแล้วนะคะบันไดแทบไม่เหลือสภาพความแข็งแรงแล้วนะคะก็น่าเป็นห่วงเหลือเกินเวลาเดินเหินกันนะคะบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นที่อาศัยของ2ชีวิตคุณผู้ชมก็คือมีลูกชายนะคะแล้วก็มีแม่ที่ชรามากแล้วค่ะแม่เนี่ยอายุ80กว่าแล้วนะคะลูกชายก็50กว่าคุณผู้ชมคะถามว่าลูกชายเนี่ยก็ดูร่างกายกำยำแข็งแรงดีแล้วทำงานอะไรไม่ได้เลยหรือคือต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าชายคนนี้เนี่ยป่วยนะคะเป็นโรคเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันนะคะแล้วก็เป็นโรคเรื้อรังเมื่อเวลาที่ภูมิมันตกเนี่ยคุณผู้ชมคะโรคต่างๆมันแทรกซ้อนได้ง่ายมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยร่างกายจะอ่อนแอง่ายมากนะคะแล้วเวลาไปทำงานเนี่ยบางทีเนี่ยทำงานไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วยไปสมัครงานที่ไหนเขาก็ไม่รับไปสมัครงานที่ไหนก็ทำงานได้ไม่นานนะคะแล้วอีกอย่างแม่เนี่ยซึ่งชรามากแล้วเนี่ยณวันนี้ถามว่าแม่ทำอะไรได้บ้างนะคะแม่ทำได้อยู่อย่างเดียวในการช่วยเหลือตัวเองนั่นก็คือตักข้าวเข้าปากแค่นั้นเองค่ะนอกนั้นเนี่ยแม่ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะคะจะเดินจะเหินไปไหนไม่ต้องพูดถึงค่ะใช้วิธีถัดก้นไปนะคะทีนี้เนี่ยลูกชายถามว่าไม่มีงานเลยก็ไม่เชิงก็พอมีคนใจบุญมาจ้างไปทำงานอยู่บ้างแต่ว่างานที่ว่าเนี่ยมันเป็นงานแค่ชั่วครั้งชั่วคราวคุณผู้ชมคะถอนหญ้าแบบนี้นะคะตัดกิ่งไม้แบบนี้ได้ครั้งละ100 200ก็เอาค่ะก็พอได้ประทังกันไปวันๆนะคะแล้วทีนี้เนี่ยพองานไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแบบนี้ เบี้ยยังชีพล่ะมีไหมเบี้ยยังชีพก็มีค่ะแต่เบี้ยยังชีพเนี่ยก็ต้องเก็บไว้เป็นค่าน้ำค่าไฟนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีค่าน้ำค่าไฟเนี่ยก็แย่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้น2ชีวิตนี้เนี่ยต้องดิ้นรนกลายเป็นว่า1ชีวิตต้องดิ้นรนเพื่ออีก1ชีวิตแล้วงานการก็หาทำกันไม่ได้แบบนี้คุณผู้ชมฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ตอนนี้ไม่ได้ทำงานนะตกงานอยู่กับแม่ต้องไปซื้อกับข้าวมาแล้วก็ มาให้แกกินข้าวตอนกลางวัน
คุณยายแกป่วยเป็นอะไรอะคะ
แกเป็นโรคหัวใจฮะความดัน หลายโรคแล้วก็ไขมัน กระทบอะไรไม่ได้
เนี่ยค่ะก็คือมีแม่เป็นร่มโพร่มไทรนะคะถ้าหากว่าตัวเองเนี่ยไม่สู้แม่ก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่แกต้องการมากที่สุดณตอนนี้นะคะคุณผู้ชมนั่นก็คืออยากได้งานเท่านั้นเองค่ะเงินช่วยเหลือเนี่ยก็ดีนะคะสามารถที่จะไปต่อยอดได้เลยแต่ถ้าหากว่าช่วยกันไม่ไหวจริงๆของานทำก็ได้เพราะถ้ามีงานทำเนี่ยก็จะสามารถไปรอดได้นะคะอีกหนึ่งชีวิตที่สู้เพื่ออีกหนึ่งชีวิตถ้าหนึ่งคนรอดนั่นหมายถึงว่าคนแก่อีกคนก็จะพลอยรอดไปด้วยนะคะและเราเชื่อเสมอคุณผู้ชมคะว่าน้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้นะคะสวัสดีค่ะ
น้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้นะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีเรื่องเดือดร้อนยังไงขอความช่วยเหลือกันมาแจ้งมาทางช่อง 7 HD ของเราได้นะคะก็7สีช่วยชาวบ้านเซฟเอาไว้ได้เลยผ่านหน้าจอนี้นะคะทั้ง LINE ทั้ง Facebook CH7HD Social Care นะคะเราจะเป็นสื่อกลางประสานแก้ไขปัญหาให้ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ